สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับไป ถามข่าวปู่ศรีสะเกษครับผมเพราะว่าปู่กัน อยู่ในพื้นที่เด้อครับผมอยู่ชายแดนเลยครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ ติดตามครับแนวทางตัวเลขปู่ครับจะเห็นว่าปู่ก็ อยู่ชายแดนครับเดี๋ยวไป ถามข่าวปู่แล้วครับ พร้อมกับ สรุปตัวเลขไปในตัวครับผมครับ เพราะว่าบางเทียปู่อาจจะบ่มีเวลาครับพี่น้องเนาะปู่อาจจะ ย้ายจากพื้นที่แล้วครับผมปู่อยู่จังใดเดี๋ยวไป สอบถามข่าวน้ำปู่ สำหรับอาจารย์ชายแดนมื้ออื่นนะครับผมมื้ออื่นคือ อาจารย์ชายแดนเพิ่นจะให้เลขบนครับผมเพิ่นให้เลขล่างมาแล้วแล้วครับเพิ่นกับออกจากนอกพื้นที่แล้วครับผมครับ เอาคลิปนี้ไป ฟังเสียงสัมผัสนำกันกับปู่ครับผมปู่ศรีสะเกษครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ ไปรับชมรับฟังถามข่าวปู่นำกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ ปู่ ตอนนี้
ว่าได
อยู่ไสเนี่ยปู่
ตอนนี้อยู่บังเกอร์ที่
โอ้ยังอยู่ในวัดอยู่
อยู่ในวัดอยู่บ่ได้ไปไสบ่ได้อพยพไปอยู่ในวัดอยู่
อันอยู่ในบังเกอร์
อยู่ในบังเกอร์นี่อยู่ข้างวัดนี่ละอยู่
อ๋อ
คนมาเฮ็ดให้
อัน แล้ว ญาติโยมมันเรื่องฉันเข่าฉันหยังเนี่ยล่ะปู่
ญาติโยมนี่ไปพูนไปอยู่ศรีเกษหมดไปอยู่ไอ้ หยังตำบลเมืองน้อยอยู่ใกล้ศรีเกษพุ่น
ครับ
อยู่ศรีเกษพุ่นละ
ตอนนี้อยู่กับไผเนี่ยล่ะปู่นี่
ก็มี ไอ้พระอยู่3 องค์อยู่ในวัดบัดนี้ก็โยมผู้หนึงแล้วก็พวกทหาร
คอยดูแล อัน
อันใส่กันคึมอยู่นี่ยิงกันมา
การอยู่การฉัน
3-4 มื้อแล้วยังบ่ทันเซายิงอยู่นี่
โอ้
เครื่องบินมื้อนี้แล่น4
ปืน
รอบแล้วยัง บ่ทันหมดอยู่ยังยิงกันอยู่
ครับ ยังบ่ลดละเลยติปู่
ยังบ่ลดละเลยบ่ แต่สิยิงอีกจักมื้อบุนี่
พูดถึงนี่แตกต่างจากเที่ยวก่อนมาปู่
ก็แตกต่างอยู่งวดนี้เครื่องบินมันออกนะงวดนี้
ไม่ใกล้เคียง อ๋อ
เครื่องบินออกซุมื้อเลยออกมา ทีมใครใส่ซุมื้อเลย
แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ ปลอดภัยเนาะปู่เนาะ
อยู่นี่มันก็ปลอดภัยอยู่แต่ว่าเนี่ยมันตก บ่ห่างวัดนี่ดอกตกประมาณ เมื่อวานตก6 ลูก
โอ้
มื้อนี้ก็ได้ยินมาตกอยู่แต่ว่าจักลูกหมู่เขายังบ่ทันไปสำรวจ ถือบ้านคนหลังนึงนี่อยู่ บ้านใกล้ๆกันนี่ละ
ก็ยังไข่เนาะปูนเขาหน้าปลาแล้วแล้วไหม
แม่นแม่นมันก็บอกไว้อยู่ว่าเขาแล้วมันก็สิยิงกันอีกมันก็บอกไว้อยู่
แต่ โอ้คงแม่นเนาะก็ยังว่าอยู่ถ้าแม่นนานะเขานี่ก็จะแย่หลายๆอย่างเลยครับเรื่องอันตรายอีก
แย่นะ
เอา ปู่ก็ได้ถามข่าวข้าวปู่แล้วครับผมเพิ่นก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอยู่ครับผม ลึกบ่ปู่ บาง
ทางหลุมนี่บ่
ครับผม
บ่ลึกบ่อันนี้บ่ลึกปานใดดอกแต่ว่ามันเขาก็ เทเป็นปูนนะเป็นปูน
โอ้เฮ็ดเป็นปูน
เป็นถ้ำ
ครับ
แล้วก็ดิเอารถดันดินอ้อมนะ
ครับผม
ก็
เป็นคือยังโพ่นนั่นบ่ปู่
อยู่อันนี้อยู่แต่ว่าถ้า ว่ามันตกใส่อีหลีมันก็บ่อยู่ดอก
โอ้ย
<laughs> นอกจากแต่ว่ามันแม่นอีหลีแหละมันจังอันนี้แต่ว่ากันสะเก็ดนี่หยังมันเนี่ยกันได้อยู่
ครับ
ถ้ามันมาลงกลางเนี่ยมันก็บ่ยั้งดอกมุดได้แม่นแต่คอนโดก็ยังบ่อยู่
อืม เอา
ลูกใหญ่เนาะมันลง
ครับผม ก็ พอดีกับ
นะตกใส่ดินหลุมเพียงเอวแล้วหลุม
โอ้ ไข่อยู่เนาะปู่ถ้ามาเฮ็ดตอนเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลานี่ยากอยู่เนาะ
โอ้ยยากอยู่จังว่าเห็นบ่เขาก็อดไว้อดไว้นะเห็นบ่มันมีเรื่อยนะเขาก็อดไว้ว่าชาวบ้านแล้วเขาก่อนชาวบ้านแล้วเขาก่อนเขาสิยิงเขาก็อันนี้อยู่
ครับ
เขาก็อดไว้จน ชาวบ้านแล้วล่ะเขายัง
อืมคือเขาบ่หนีจักเที่ยเนาะปู่เนาะช่วงนั้นเสียงหยังปู่ขอกขากขอกขากอยู่
อยู่ พวกนี้ นี่นุนมา
ปู่
3-4 กองทัพมันได้หมุนหนุนมานี่
เสียงหยังปู่ขอกขากขอกขาก อ๋อ
หมามั้งขวดอยู่ทางใต้นี่อยู่ในบังเกอร์นี่มันมาลีกันแซวอยู่หมานี่
โอ้ หมาก็พ่อหมาติปู่
<laughs> นะ หมามันสั่นเป็นนั่นซะบ่กินข้าวกินน้ำ3 มื้อแล้วหมานี่3 มื้อ 4 มื้อแล้วจนจ่อยแล้วหมา
แต่ได้โตนมันครับมันนั่นตื่น
มันตื่นลูกปืนให้เขามันก็บ่กิน
ครับ อันเลขก็ยังชุดเก่าบ่ปู่
เลขบนยังชุดเก่านั่นล่ะกันไอ้บนไอ้ เลนเป็นนักบนนั่นล่ะนักบน
65 65 66
67บ่67 67 68
เอ้า ที่ปู่ให้มี
แม่นบ่เลขที่ปล่อยว่ามันได้6กับ7แล้วมันได้7กับ8ตัวเลขบน
อันมี6กับ7ประกบ5กับ6ไหมปู่
โอ้หมากับหมกบ่มันจังได
แม่น <laughs> คือสิ
นี่ก็นี่ว่านี่ก็จำเอาซื่อๆเด้หนังสมุดอิหยังก็บ่ได้เอามาเด้
โอ้
อยู่กุฏิพุ่น
ก็อยู่ในวัดนี่มาปู่ ฮึ
ก็อยู่ในคิดในมันติดวัดอยู่ติดไอ้หัววัดอยู่แต่ว่ามันก็ห่างกุฏิอยู่
ฮึ เพิ่ นบ่ให้ออกไปแม่นบ่
มันก็ยิงกันคึมคำคึมคำอยู่ในจังสิมายามใดทหารมันก็ว่าอย่าออกเด้อเพิ่นว่า
โอ้ เอาแล้ว ยามมันสิสันหรือว่าสิเข้าห้องน้ำจังซี่เด้อปู่
ก็ ว่ามันก็2 มื้อแล้วก็จังค่อยเที่ยนึงละมั้งมันก็บ่ค่อยอันนี้นะ
บ่แม่นนั่นเขาบ่ได้สร้างไว้ในหั้นนั่นเนาะปู่
บ่ย่างออกอยู่
อ๋อ ครับครับ เอา ปู่กับ
เพราะว่าสิหนีไปทางอื่นก็จักสิหนีไปจังได
หมองเก้าไปเนี่ยปู่
มองเก่าอยู่แต่ว่า มันหมดเขตแล้วเขาประกาศให้หนีรถเขารับไปแล้วก็หมดบัดนี้
โอ้
มันก็ บ่มีเขาบ่ให้คนเขาแล้วรถคนเขามาทางนอกเขาก็ห้ามบ่ให้เขานะเป็นพื้นที่สีแดงเขาบ่ให้รถเขามา
เหมือนกับว่าไปออกประท่านมาปูนี่
เขาบ่มาฮับนะเขาสิเอาแต่คนไปก่อน ยังยิงกันคึมๆอยู่
เอาเดี๋ยวก็เศร้าดอกปู
อีกเบิ่งเนี่ยจักอาทิตย์หนึงแหละมัน
ครับ
ได้มา 3-4 มื้ออีก 3-4 มื้อคือสิเช้าได้มา4 มื้อแหละยิ่งแต่วันที่7
ครับผม ก็คือปูกะนี่เด้อครับผมเดี๋ยวกับมาเชื่อจะทบทวนให้ฟังปูให้10บน6กับ7หน่วยบน5กับ6มี65 66 75 76
แม่นแม่นแม่นแค่นั้นล่ะแม่นแม่น
สี่ขุม สี่ขุม
แม่น
กันล่างนำ
กันล่างแน่แต่ว่า ไอ้65นั่นล่ะแต่ว่ามันอันนี้นะแต่ว่าเลข5มันดังแต่มันเปิ้นไปกับ67นั่นล่ะ
ครับผม65มันดัง เกินไป 67
ดังแต่ว่าหลักร้อยนั่นเอา2ใส่โลด
หลักร้อย 2
2ใส่2ใส่
ครับ265 266 275 276ครับผม นี่แหละครับ อัน ตอนนี้อยู่ใน บังเกอร์ก็3รูปบ่ปู่
อยู่สามรูปอยู่พระอยู่สามรูปกับโยมผู้หนึ่ง
อืม
โยมเพิ่นอยู่ป่ายางเพิ่นอยู่ข้างวัดนี่นะเพิ่นบ่ได้หนีไปนำหมู่เพิ่น
คน ครับ
ก็เลยมาอยู่นี่นำ
อยู่นำกันนี่
อยู่นำกันนี่
เดี๋ยว ที่โยมเพิ่นจะเอา ของมาถวายเนี่ยปู่
บ่มีบ่มีบ่มีเลยอย่าไปอ่านว่าโยมบ่รู้บ่อยู่ผู้คน
โอ้ครับ
ชาวบ้านนั่นหนีหมดคืออยู่ก็อยู่ผู้ใหญ่ผู้ซอยเนี่ยคือเขากับหน้าที่เขาอยู่ผมก็บ่มาใกล้เลยบ่มีโยมมาใกล้ดอก
ก็สิ สันนั่น มาม่ากากระป๋องนี่บ่ปู่
มาม่าปลากระป๋องนี่ตินี่มันเช้านี่ก็ปลากระป๋อง
โอ้ เข่าอีกเนาะปู่เนาะ
น้ำก็แบ่งกับทหารทหารเอามาให้อยู่นี่แพ็คสองแพ็คอยู่น้ำพอได้ฉันอยู่
เข่าก็ โอ้
หุงฉันเองแล้วหุงเอง
โหหุงเอง
หุงเองอ่ะดังไฟหุงในบังเกอร์นี่ก็มี
ครับ
<laughs> ต้มมาม่าในบังเกอร์นี่ละกันอันนี้นะกันหิว
ครับ แม่น
อันบ่หิวก็บ่ต้ม
เอานี่แหละครับผม ก็คือสิบ่โดนหรอกครับผมก็สิ ไข้แน่อยู่มั้งนะปู่
ยังว่าเฮ็ดยังว่ามันนั่นละเอาไปมันจบๆไปก็อยากให้มันจบไปคือกันล่ะ
หลายๆฝ่ายก็ ครับผม
เออ มันจังได๋มันได้ล่ะ
คาราคาสร้างอยู่เนาะปู่เนาะครับ
มันย้อนในเรื่องแดนนี่ล่ะบ่ว่าแต่ชาวบ้านแดนนิดๆหน่อยๆก็เถียงกันจนมีปัญหา
บ่ว่า ประเทศหรือว่าบ่ว่าจะเป็น <laughs> ชาวบ้านพี่น้องก็ยังเป็นนะปู่เนาะเรื่อง
ให้หน้าตากาย้อนแดนนี่นะมันบ่พอรวยดอกคืบสองคืบให้มันไปปักหลักใหม่เฮ้อเอามึงเอาแค่นั้นบ่เอาแค่นี้มันก็จบกันแล้วมันเว้านั่นน่ะ
แม่นอยู่ปู่
ตายไปก็บ่มีไผได้เอาไปเพราะย่างดอกทรัพย์สมบัติอิหยังก็ได้
ครับ
ให้มันถือกันนะม่วนๆเว้ากันนะมันม่วนมันดีอะเนี่ย
แม่นอยู่
อยากเห็นแกคืบนึงลูกคืบนึงก็ยัง ไปฆ่ากันก็มีเด้บ้านอาตมานี่ก็
แม่นปู่ ครับล้อมเอาไปเนาะปู่เนาะจังได๋
โอ้ยไม่ได้มันก็ปักหลักให้ใหม่เลย เอาไปเด้อย้ำให้มันเป็นว่าพุ่นฉันเป็นอาตมาเด้
<laughs> ครับ
มันเอาไป ไม่มีปัญหาต่อไอ้เรื่อง บ้านใกล้เรื่องเคียงหรือว่าหน้าแดนติดกันในหัวสวนนี่ยังก็ได้
แม่นครับ
เอ้ยเห็นแก่ใดนี่ล่ะปัญหาย้อนแต่วันน้อยๆเฮ็ดให้เป็นเรื่องใหญ่
นิดๆหน่อยๆครับ เอาฝากพี่น้องเนาะ
ฝากพี่น้องนำเด้อว่า
ครับ
เรื่องแดนเรื่องให้เรื่องหน้าเรื่องหยังนี่ให้เขาไปอย่าไปอยากชนะเขา
ครับ
ตายบ่ได้เกิดเด้คนอย่าสิอ่านเด้ตายได้เกิด
ครับผม
บ่ซั่นน่ะโอ้ยปู่ของปู่ตายไปเห็นไผเกิดมาเพราะคนอาตมาเนี่ยเบิ่งมาแล้วตายบ่ได้เกิดดอกเกิดก็
ครับ บ่ได้กลับมาเอาคือเก่าเลยปู่
เอ้ยบ่ได้กลับมาคือเก่าดอก
เอา อย่าไป ซีเรียสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆครับผมครับ
อย่าไปซีเรียสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆผู้ใดอยากได้ให้เขาไปตายบ่ได้เอาไปนำดอกญาติโยมเอ้ย
ครับ ครับ
นี่ล่ะเห็นบ่ปัญหามันเกิดเห็นบ่นี่
แม่นอยู่ปู่
ย้อนแดน
นอนแดน
ย้อนแดน ไอ้ผู้เก่านั่นจักได้ไอ้ปักไว้หรือบ่มีแต่ซี้เอาอะสมัยนั้นไผสิย่างวัดรอบโลกเนาะ
แม่นอยู่ปู่คือกันเลย
แล้วก็ซี้เอาซี้เอาบัดนี้โอ้ยของมึงของกูปัญหาก็เกิดทีละ
ครับ
ขนาดแต่ว่า ลาวไทยเขมรนี่มันก็เป็นเครือญาติกันเด้
แม่น
เขมรก็มีพี่น้องอยู่ไทยไทยก็มีพี่น้องอยู่เขมร ไทยก็มีพี่น้องอยู่ลาวลาวก็มีพี่น้องอยู่ไทย นี่แหละปัญหามันเกิดดีแต่ว่าลาวเขาก็ดี
ครับ
ลาวเขาก็ดีเขาบ่อันนี้
เอาปู่ ก็มาเชียร์กัน มาถามข่าวปู่นำมาสรุปตัวเลขนำแล้วก็ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แม่ได้ขอคิดไปนำครับผม ก็มาเชียร์กับสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
อ้าวเจริญพรเจริญพ
ครับ ปู่อยู่ดีไม่แห้งการนมัสการครับ
ร สาธุ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับ เรื่องเล่านะพี่น้องเนาะครับ ที่ยังปูว่าล่ะครับผมครับ นิดๆหน่อยๆเลขของปูเด้อครับผมปูกับบ่ได้เฮ็ด ต่ออีกครับผมเพราะว่าเพิ่น บ่ได้ไปเอาตำราเทิงกุฏิครับก็ถือว่ามาเป็นสรุปตัวเลข ชุดเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็จะเป็น หลักร้อยครับผมคือ2ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขของปูก็จะมีเอาว่างไว้ เป็นบนล่างเด้อครับพี่น้องครับผมบนล่างไปเลยครับผม บนกันล่างครับ บนกันล่าง10บน6กับ7หน่วยบน5กับ6ครับ2ตัวบนก็จะมี65 66 75 76ครับ เน้นบนกันล่างหลักร้อย2ครับผมก็จะมี265 266 275 276ครับผม นี่นะครับ เลขของปู่ศรีสะเกษ65และ76ด้วยครับผมที่ปู่มัก เอา แนวทางตัวเลขปู่ศรีสะเกษครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมพี่น้องที่อยู่เขตชายแดนก็ขอให้ปลอดภัยครับพี่น้องเนาะครับผมขอให้เหตุการณ์สงบ โดยเร็วครับผมพี่น้องที่ก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภไปนำกันครับ16 ธันวาคม 68เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ